รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ข้าพเจ้านาย Suparerk Pasatang ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนมัธยมตลาดใหญ่วิทยา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำรายวิชาและโครงสร้างรายวิชา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพเต็มที่ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมขึ้นเองได้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยศึกษาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อให้แก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี พร้อมทั้งอบรม บ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุน และการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพครู ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน ในรอบปฏิบัติงาน หก เดือน ที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ระดับประเทศ หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่าผีเสื้อ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันโดรนมิชชั่น ระดับไม่เกินม.ต้น การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์ และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่าผีเสื้อ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง ครูผู้ฝึกสอน การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ มัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันการสร้างโมชั่นอินโฟกราฟิก มัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ มัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ได้รับรางวัลเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการแนะแนวในสถานศึกษาระดับดีมาก เป็นวิทยากรอบรม ขยายผลขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการจัดการการศึกษาพื้นฐาน โอ เบค Content Center ประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้รับผิดชอบงานดังต่อไปนี้ งานวิชาการ งานวัดผลและประเมินผล งานสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ งานประชาสัมพันธ์ งานแนะแนว และงานทุนการศึกษา โดยข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพและการศึกษาเป็นสำคัญ ส่งผลให้ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ประเภทครู จากการปฏิบัติงานในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอย่างเต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา และเต็มพลัง ตามหลักอุดมการณ์ของความเป็นครู เพื่อหวังว่าผู้เรียนและการศึกษาไทยจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน